สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2025 เปิดฟ้าสวรรค์ ข้อท่องจำ พระเจ้าจะเปิดคลังฟ้าอันดีของพระองค์ทรงประทานฝนแก่ท่านตามฤดูกาล และทรงอำนวยพระพรแก่กิจการน้ำมือของท่าน และท่านจะให้ประชาชาติหลายประชาชาติขอยืม แต่ท่านจะไม่ขอยืมเขา เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 12 อ่านมัทธิวบทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 17 อ่านพระคัมภีร์ 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 6 ถึง 7 หมายเหตุ คำว่า heavens หมายถึงท้องฟ้าสวรรค์หรือฟ้าสวรรค์ ในการแบ่งปันวันนี้ในบางครั้งจะใช้คำว่าท้องฟ้าบ้าง สวรรค์บ้าง และฟ้าสวรรค์บ้าง เพื่อให้เข้ากับบริบทนั้นๆ การทำงานภายใต้ท้องฟ้าเปิดและภายใต้ท้องฟ้าปิดนั้นแตกต่างกัน ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้กล่าวว่า เมื่อท้องฟ้าเปิดออกเหนือท่าน ฝนจะตกตามฤดูกาล ท่านจะได้รับผลจากการงานของท่าน และเป็นผลให้ท่านเริ่มให้ยืมแก่ประชาชาติต่างๆ เมื่อท้องฟ้าปิดลงตามเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 23 ถึง 24 ฝนที่ตกลงมาจะเป็นเหมือนฝุ่น และความพยายามของท่านก็จะไร้ผล วิธีที่จะได้สัมผัสกับท้องฟ้าเปิดดังที่เห็นในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 1 ถึง 2 คือการตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้า และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ทุกประการ พระบัญญัติข้อหนึ่งของพระองค์อยู่ที่ในมาลาคีบทที่ 3 ข้อที่ 10 กล่าวว่า จงนำทศางค์เต็มขนาดมาไว้ในคลัง เพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้า และเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ เมื่อสวรรค์เปิดเหนือคนคนหนึ่ง ทุกสิ่งที่เขาสัมผัสจะเริ่มเจริญงอกงาม เมื่อท่านดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า สวรรค์จะเปิดเหนือท่าน เมื่อเปโตรรออนุญาตให้พระเยซูใช้เรือของเขา และเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์ให้หย่อนอวนลงจับปลา การเชื่อฟังของเขาทำให้เกิดการอัศจรรย์อย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเปโตรทำงานภายใต้ท้องฟ้าที่ปิดเป็นเวลานาน เขาจึงหย่อนอวนลงเพียงอวนเดียว แม้จะทำเช่นนั้นเขาก็ยังจับปลาได้มากมาย ลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 7 ลองนึกถึงภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาหย่อนอวนลงมากมายตามที่พระเยซูทรงบัญชา ในพระนามที่อยู่เหนือนามทั้งปวง ข้าพเจ้าอธิษฐานว่าท่านจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเกี่ยวกับระดับต่อไปของท่านและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ การอธิษฐานเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้เชื่อเดินใต้ท้องฟ้าที่เปิดโล่ง เมื่อพระเยซูเสด็จไปที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อรับบัพติศมาจากยอห์นผู้ให้บัพติศมา พระองค์ทรงทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ เมื่อพระเขารับบัพติศมา พระองค์ทรงอธิษฐาน อยู่มาเมื่อคนทั้งปวงรับบัพติศมา และพระเยซูทรงรับด้วย ขณะเมื่อทรงอธิษฐานอยู่ ท้องฟ้าก็แหวกออก ลูกาบทที่ 3 ข้อที่ 21 ขณะที่คนอื่นลงไปในน้ำและออกมาใต้ท้องฟ้าที่ปิด พระเยซูทรงอธิษฐานขณะที่พระองค์เสด็จลงไปในน้ำและออกมาใต้ท้องฟ้าที่เปิดโล่ง การใช้เวลาอธิษฐานด้วยใจจดจ่อจะให้ผลที่คนอื่นไม่มี เพราะการอธิษฐานด้วยใจจดจ่อของผู้ชอบธรรมมีพลังมหาศาล และก่อให้เกิดผลที่น่าอัศจรรย์ ยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 16 ข้ออธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขออธิษฐานขอบพระคุณให้ข้าพระองค์อธิษฐานด้วยใจแรงกล้า และเชื่อฟังพระองค์อย่างขยันขันแข็ง เพื่อข้าพระองค์จะได้ดำรงชีวิตอยู่ภายใต้สวรรค์ที่เปิดกว้าง อธิษฐานในพระนามของพระเยซู